วันนี้นะคะ เราจะมาทำการตั้งเวลานะคะของ มาสด้า บี ที ห้าสิบ นะคะ โดยจะสังเกตนะคะที่ที่เครื่องนะคะนี่อันนี้ก็คือตีสี่สองนาที อันนี้เป็นเวลาปกตินะคะ คือตอนเนี้ยตีสี่นะคะ อันเนี้ยเวลาปกติ แต่เราจะมาทำการแก้ไขนะคะว่าเราจะสามารถ ถ้าเกิดว่าเวลาเวลามันไม่ตรงอย่างเงี้ย เราจะสามารถแก้ไขยังไงนะคะ ตั้งยังไงอะมาขั้นแรกนะคะ กดไปที่เมนูนะคะ สังเกตที่หน้าจอ จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ก็คืออันแรกเลยนะคะ ก็กดโอเค พอมันอยู่อย่างนี้ก็กดโอเคเลยนะคะ นี่ แล้วก็ข้างบนเลย ก็อยู่ข้างบนแบบนี้แล้วกดโอเคเข้าไปเลยค่ะ ครั้งหนึ่งนี่ เราจะสามารถเลื่อนนะคะ เลื่อนปรับเวลาขึ้นลง ว่าจะให้มันเป็นตีห้าหกโมงอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกันตีสี่เสร็จแล้วเราก็มาเลื่อนตัวนี้นะคะ ปรับเวลาขึ้นลงเหมือนกันค่ะ สามารถปรับไปได้นะคะ แล้วก็ทำค่ากับเราตั้งเวลาเสร็จแล้วเราก็กดโอเคไปออกไปได้เลย อันนี้จะเป็นของวันที่นะคะ เรากดเข้าไป ถ้าเกิดว่าวันที่เราไม่ตรงนะคะ เราก็สามารถแก้ไขวันที่ได้นะคะ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงวันเดือนปี แล้วก็พศนะคะ ง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดโอเค แค่นี้นะคะ แล้วกดเมนูกลับออกไปได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ